เอ้ยมันอยู่ใต้ตีนกูหมดแล้วพวกเปรตพวกดอนั่นเหยียดแหมม
โอ้ยเจ้ากระโดดไปเอาเหยียดมุ่งเหยียด
อุดรพี่
เออระวังโดนยิงตายเดี๋ยว นี่คืออันนี้คือไม่ใช่อะไรนี่ ก่อนสวัสดีครับ เห็นไหมล่ะเข้าไปเดี๋ยวคนนะ พี่ชาย นี่คือเพื่อนผมเนี่ยไอ้งอกเนี่ย
เพื่อนไหนได้อะน้องน้องเป็นคนไหนอะเพื่อนไหนได้
เป็นคนสุราษฎร์
ไอ้ยาคนสุราษฎร์พันเพื่ออำเภอไหนอะอำเภอเมืองไหม
อำเภอเมือง
ไอ้จ้า มึงมาพันพื้นพันบ้าไม่พูดไม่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 พูดแรงอะไรไม่แรงตายอะ
แรงตายเขาว่าบ้านนอกไม่อยากแรงนะแรงพันนี่มันไม่เคยชัดอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่มึงไม่มึงมึงมีอะไรกับพุทธบาเออ
ผมผมแค้นมันมาแค้นมานานแล้วขับรถชนผมมันไม่ขอโทษ
ชื่ออะไร
เฮ้ย
ชื่ออะไร
เฮ้ย มึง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 ว่าใครมึงว่าเพื่อมึงว่าใครอ่ะ
เขาว่าคนหนังร่างหน้าใส่ชุดสีดำๆเลย
เอ้ยชุดสีดำเพื่อ ไม่จ่ายอะไม่จ่ายอะมึงไม่กี้มึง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 ได้เห็นไม้อะเห็นแจ้งไม้
ไม่เห็น
มึงลองเรียกมึงลองเรียกไอ้จันนรกปาเตย
ไอ้สั้นนรกมันเตย
ดูว่า
ได้ค่าแต่ห้องบ่อยของคนนี้
ไอ้กูชอบกูชอบเด็ก
หมอครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าช่วยชีวิตมันเด็กแปลกๆนะครับ
ฮัลโหลครับคุณหมอครับไม่ชุบเหรอไม่ชุบเออ
หมอต้องทำ ซี พี อาร์ ก่อนนะคะ
หมอครับรอรอน่านนะรอน่านคนตายโห้งนะเปรตลา
บักสัตว์เตย ตีมันไม่ให้อะไรเลย
มึงพูดอีกทีนะมึงพูดอีกทีนะ
บักเตยไป ไปกับกูเลยบักวัว
ขอบคุณครับที่รัก เอา น้อง น้อง น้องเป็นไร น้องเป็นไรตายอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ๆผมก็มูไปขอบคุณครับคุณหมอไทยพินเลยครับ
มึงจ่ายวงไหนง่ายอ่ะมึงจ่ายวงไหนง่ายอ่ะคนสุราษฎร์ไม่ตายพันนี
รอชี้ยาได้ไหม
มึงมึงมึง มึง มึงแรงกับหมอดีๆเป็นคนกลาง
งงเลยนี่อยู่ๆก็ตาย
ไม่ใช่แต่ว่ากูรู้กูรู้จักเออมึงรู้จักคนชื่อไผ่ไหมไอ้ไผ่อ่ะ
ไอ้ไผ่เหรอ
เอ้ยพุทธบ้านมัน
ไอ้ดิปากมันจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มเหมือนเป็ดปากสีแดงๆใช่ไหม
มันรู้จัก
ด้วย
ใจแล้วมึงดูได้มึงดู
ไอ้นั่นมันใต้ตีนผม
มันใต้ตีนโน้ตเนี่ยเปรตมันมันมันเปรตพันนีเออ
เออมันเป็ด
พี่ก็ พยายามมาหลายเดือนแล้ว
เฮ้ยไข่แรกไงไรอะมึงเอาดิมึงเอาเลยเจ็ดแหม่พี่เป็ดตัวไหนวะ
หมอฉีดยาหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเขา
หมอ ถ้าเล่นร้านอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่ามึงมามึงมามึงมึงมาจากประเทศอะไรอะกูไม่รู้อะมึงมาจากอะไร
มาจากประเทศที่มันอยู่นั่นแหละไอ้แก๊งนั่นผมตามโต๊ะมาหลายที่แล้ว
มึงมึงมึงมาจากวอชิเตียว
ได้เร็วพี่เบ้า
ไอ้จ้า มาจากวันจิตตีมึงไม่บอกท่านปันนี้ปันนี้กลัวแกมันเหมือนกัน
ตาแดก
โอ้ยเจ้าอีก้อยมันแก๊งไอ้ไอ้จ้าไอ้พวกไอ้ใบไอ้ไอ้ได้ไอ้ช้าไอ้พวกนั้นอ่ะกลัว
ไอ้ไอ้ชาไอ้เหี่ยวไอ้
ไอ้เจ้าลูกน้องกูมดพันนั้น
โอ้ยลูกน้องพี่ชายเ
เอ้ยลูกน้องกูพันโนดอ่ะกูเออกู
มันไม่พี่ชายมันมันเนี่ยอยู่ใต้ตีพี่ชาย
เอ้ยมันอยู่ใต้ตีนกูหมดแล้วพวกเปรตพวกดอนั่นเหยียดแหมม
โอ้ยเจะกระโดดไปเอาเหยียดมุงเหยียด เย็นพี่ชาย
ได้มึงลองจีบสาวแรกคนนี้ดิ
ว่า
เติ้ลลองจีบสาวคนนี้
นะ
บอกคนหนักคน
พี่ชายชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไรก็ได้ครับโตแล้ว
จี
โตแล้วผมจะคบกับพี่ชายผมไม่
ไอ้จ้าไม่ต้องไม่ต้องพันนี้มีไปตองเออไม่เติ้ลมาพันนี้ไอ้ไอ้มึงชื่ออะไรนี่คนพันเดียวกับมึงไหมไอ้
มันมันเป็นคนเนี้ยมันเป็นคนเนี้ย
ไอ้จ้าคนเนื้อพันนี้คนเนื้อ
ขยับเปียบละขยับเปียบละ
เอ้ยนั่นคนกับเมนะพันนี้บีบ้าวตบนะ
เออมึงอย่ามามีปัญหากับคนคอนะ
เฮ้ยคนนครนะมึงรู้ไหมประตูมีก้อนคนนครมีปืนเหรอ
คนมีปืน
เฮ้ยจ้าจริงมันนี่ยิงแมง
ยืนหน้าผม
เฮ้ยมึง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 ด่าแรงนี้มึงแรงนี้มันมายืนนานพันนี้มึงเอา
โอ้ยมีเล่ายืนมาได้รถมีเป็นร้อยเก้าสิบคันนึงไงอย่างงี้
ไอ้จ้าคนคนสุราษฎร์อำเภอเมืองเออ
เออแมนแมน
แมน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  กดพิษเหลากดพิษเหลา กดพิษไอ้จ้ามึงไม่บอกกูพันนี้ว่ามึงอยู่สุราษฎร์
ไม่ปีนไม่กิน
ไอ้จ้า ไอ้เตินเคยไปหลังหลังสวนไม้อะหลังสวนเนาะ
ไอ้บางส่วนเราเคยไป
ไอ้จ้าไอ้เตินไม่ธรรมดาบันนี้ ไอ้จ้า
ตอนนี้ผมอยากมาอยู่นครแล้ว
ไอ้ยาอยู่นครไอ้จ้านครยิงกันบ่อยไหมอะต่างนั้นเออ
ยิงกันทุกวัน ปกติคนตายพอบุรีน้อยกว่าคน
เล่นไม้อะเล่นแม่วัวแดงอะมึงเอาเลยเอาเพื่อเอาพันนี้อะ
คนนี้คนนี้พี่สาวครับผมพี่สาวมีแฟนหรือยัง
ไม่พี่หนูเพิ่งเข้าเมืองมาวันนี้หนูหนูต้องเริ่มฟาร์มอะไรก่อนนะพี่หนูงงอ่ะ
ฟาร์มรัก
ก็ไม่รู้
ฟาร์มรัก
รักครับพี่แต่ความรักให้ครับผม I love you ลูกมันโตมันไม่รีมัน
ใช่เหรอพี่
ใช่แล้ว ไอพี่สาวชื่ออะไรเออ
ชื่อโอโม่พี่
กี่เปรตแล้วมึงอะมึงดูไอ้นี่มัน
สัญลักษณ์แห่งความรัก
มึงมาสิบปี
อ้าว
เย็ดเน้น
อ้าว
โอ้ย โดนไปนะโดนไปนะ เย็นเย็นแม่มอะไร
เฮ้ยพันนี้ผู้บ้าผู้สาวพันนี้ไม่น่าได้
วันนี้เนี่ย
เออผู้สาวพันนี้ไม่น่าได้หมวกแดง
พี่เอาดีๆดูเพิ่งเข้าเมืองมาวันนี้เนี่ย
เข้ามาทำไมได้
ไม่รู้มันต้องฟาร์มอะไรเนี่ย หนูยืนงงอยู่เนี่ย
แล้วผมจะไปซ่อนความซ่อนคนได้ยังไง
อะไรนะพี่
ตัวมีนี่แว่นอันเดียว กางเกงตัวนึงนี่ รองเท้าขโมยมา ตรงผมผมยาวอย่างนี้ ถ้ามันที่ทำอะไรตู่ในเต้าบินนี่
หนูกำลังยืนดูว่าหนูต้องซื้ออะไรไปฟาร์มอ่ะ
ความรักเขาไม่
เปรตไปไกล
มันไม่มันไม่เอามึงจากบ้าเลย
โอ้ยเจ้าเอาผมเลยหน่อยใจยัก
เออน้อยใจแล้ว
ถ้าเป็นคนดีได้นี่
เออเป็นคนดีนะ
เออเป็นคนดีได้
อุดรพี่
เออระวังโดนยิงตายเดี๋ยว หัวเราะอะไร ความจริงลงเลย
ไอ้เหี้ยอุดรกูโดนยิง
คืออะไรอ่ะพี่ชาย ฮัลโหลพี่ชายอยู่ไหมนี่
เอ้ยยูมึงเอาไปทักเออมึงเอาไปทักพันนี่อ่ะมึงเอาเออเนี่ยคนอยู่นี้คนอยู่นี้ไหมมึงเห็นไหมอ่ะคนทักอ่ะ สีเพียวเหมือนมึงเออ
แล้วทำไมแต่งไม่แต่งชุดนักเรียนอะ
นี่คืออันนี้คือไม่ใช่อะไรนี่ ไม่ใช่อะไรอ่ะพี่ครับ
ไอ้จ้ามันคือมันคือโรงเรียนไม้มึงเติ้ลเคยไปโรงเรียนไม้อะ
ไม่เคยอยู่บ้านกรีดยางอย่างเดียว คือเจ้ากรีดยางตอนนี้กับพร้อม แล้วตอนนี้ยายมากทมโดนแม่อะไรก็บ้านแล้ว
ตายโห้เลยดิ
ไม่ใช่แล้วไม่ไม่ใช่เนอะ
ไปเรียนรำเดี๋ยวส่งปีตอนนี้โดนไล่กลับบ้านแล้วเรียนไม่จบ
ไม่ใช่แต่ว่าเขาเป็นคนอาก้อนนะเขาเอ่อไอ้คนตีนเขาโดนยิงเบื่อโดนยิงอ่ะ
ก็เด็กคนตะคอเลยนี่
ไอ้
นี่คนคอเหมือนกันนี่นะ
โอ้คนก็เดี๋ยวได้พี่บ้า
คอนท่มนี่
รู้จักคนชื่อปัตเตอร์เนี่ยมึงมึงอามยุงเหรอ ปัตเตอร์
ทำไมอ่ะ
มัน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 เลื่อนไอ้ไอ้ตัวนั้นมันเลื่อนนะ
โอ้ไม่ใช่พูดอย่างนี้แล้วก็ตายตรงนี้อีกเหรอ
มันไม่กล้าทำกูมันเป็นลูกน้องกูไอ้ปัตเตอร์มึงรู้จักปัตเตอร์ใช่ไหม มึงด่าได้อะพันนี่อะคนเฮ้ย มึงเอ็นแจ้งอะไรไหม
โอ้ย อุ้ยดาวตกอ่ะ
ดาวตกดาวตกวันนี้ตายยาวเออเรียกหมอยาวพันนี่เออ ไม้เออกูจะพามึงไปทำความรู้จักกับเออลาดก้าง การลาดก้างอะมึงรู้จักไหม
ได้ได้ได้
มึงต้องรู้มึงต้องรู้จักคนเยอะๆอะพันนี่อะ
ได้ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแกงเอ็นวีไอ้นี่ชื่อบักทอยบักทอย
สวัสดีครับแกงเอ็นวี
บักทอยไหมนี่
พี่ว่าว
บักทอยใช่เอ้า
เขาเบิกรถไปแล้ว
เอ้ยบักทอยบักเอาไม่ใช่ไม่ใช่บักทอย
ใช่เร็วเวลาพี่ก็เดี๋ยวก็โดนแน่
ว่าดอทำแอกนะกูยิงหาย เดี๋ยวนี่ไอ้พุทธบาดิมึงเห็นไหมเฮ้ยพุทธบาดิเอาเอาเอา เอาเอาเอา
ไม่ใช่พุทธภาใช่ไหมนี่
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
โอ้ยจบแล้วฝากบอกไว้ให้ว่าไอ้เรดมาหา
เออ
หลังเที่ยงคืนดิหลังเที่ยงคืนดิ
ไอ้ไอ้อยากอยากอยากโดนกระทืบอะอยากโดนพุทธภากระทืบอะ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่เกี่ยวมันยิงมึงแน่มันเป็นคนหนักคอด้วยเออ
ไม่กลัวอยากเจอมาเลยมาตะ
ได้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 
บอกว่าไอ้เรด ไอ้เรดพอซ่อนเป็นเด็กดีล่ะ โอ้ยพอมันซ่อนเป็นเด็กดีแต่มันจะเป็นเด็กเหี้ยมาฮะ
มามาถ่าย
ไม่ใช่แต่ว่าบุษบาที่กูนำแกงมาก่อนนะ
พี่บ้านำมาก่อนเลย
ไอ้จ้าพี่นำมาเดียวนำมารายกั้งแล้วเออ
อุ้ย
นำมารายกั้งจนโอ้ย
โต้เลย
มึงเองในพายเล่นไม้ไม้อะกูซ่อนมันเองอ่ะพันนั้น
คือลูกศิษย์
เอ้ยมันคือลูกศิษย์
หลังเที่ยงคืนอยู่ไม่ได้หลังเที่ยงคืนอ่ะ
ทางเรียงคืนไม่รู้นี่อาจจะเข้ามาก็ได้เข้ามาวันนี้ก็ได้ไปเจอกันแล้วกันพุทธภาฝากไว้ก่อน
ได้มาเลย
พูดจริงเป็นรุ่นใหญ่ดีนี่ใช่ไหม
อะไรเออ
พี่บ้าเป็นรุ่นใหญ่ดีนี่ใช่ไหม
ไอ้จ้ากูดักได้ทุกคนอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
สวัสดีครับเดดฟอร์ดเดดฟอร์ดสวัสดีครับ
ไม่ชอบเป็นคนขับเลยว่ะ
เออกูได้ข่าวว่าแก๊งมึงใกล้แตกอ่ะนี่ โอ้ยรอเล่นครับรอเล่นรอเล่นครับรอเล่นครับรอเล่นครับรอเล่นอย่ากันเล่นครับอย่ากันเล่นครับ พิธีกรโอ้ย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 อย่าครับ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 อย่ากันเล่นครับอย่ากันเล่นครับ
ล้อเล่นเหมือนกัน
อย่าอย่า อย่าแต่ใกล้แล้วแก๊งมึงอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกกูเนี่ย
รุ่นใหญ่ไหมมึงดูกูรุ่นใหญ่ไหมมึงดูกูรุ่นใหญ่ไหมไอ้จ้าแต่มันมันอยู่คนเดียวเลยมันมีบางมันมีบางคนนี่กูยิงบันนี่กูยิงม่องปิ้ว
ยิงยิงหัวกับบ้านมัน
ยิงหัวกับบ้านปิ้วเลยอ่ะเมื่อกี้มันอยู่กันเยอะมึงไม่เห็นเลย
พี่บ้านของแน่แน่
นี่ว่าดอหยัดแหมม หยัดแหมนี่ห้ามแรงนะเจอหนูใหญ่ไหมอ่ะ
แรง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 สี่ตัวไม่ได้นะ
แรงทีตัวไม่ได้มึงไปแรงกับคนนครนี่เขายิงไต่โห้งเออ คนนครนี่ว่องยิงนะกูว่าพันนี้คน โอ้คนนครนี่กูกลัวเลยเหยียดแหมมยิงยิงตายโห้ง
อันไหนกันนี่
นั่นไอ้รถตู้
ได้ได้
ตักใต้เลยตักใต้ตามใต้คนนครเออ คนนครมันทำอย่างงี้ เนี่ย
สวัสดีครับ
มึงมึงวัดดีอะวัดดีไต่โห้ง
เฮ้ย
รีบไหม
ลมบ้าหมูแดงเหรอไอ้ห่า
รอหน่อยรอหน่อยได้ไหมล่ะไปเดี๋ยวคนนะ
ไอ้รถรถด้วยรถด้วยไต่โหงว่าไต่โหงเหยียดแหมมว่าดอจำเขาอะรถรถได้เอง ไปไป
ได้หัวเราเนี่ย
ไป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 เบิกรถลาบันนี้เออทำไมเติ้ลไม่รู้อะว่ากลางๆมันมีน้ำ
โอ้ยผมไม่รู้
เฮ้ยแต่ว่ามึงมึงต้องรู้จักคนชื่อพัตเตอร์ไอ้ตัวนี้เจ้าชู้หลาย
มันเป็นเสื้อผู้หญิงใช่ไหมตัวนี้
โอ้ยตั้งเมืองเป็นของมันแล้ว
ว้าย
มึงเรียกดิมึงเรียกชื่อมันใหม่ดิมึงเรียกชื่อนั้นอีกทีดิ
ไอ้พัตเตอร์ไอ้งอก
มันไม่มันกี่เมาไอ้ตัวนี้มันมันกี่เมาจะได้ตัวนี้ อุ้ย เสียงไอ้ไร เสียงไอ้ไรเดินได้ยินไหม
ลงไปเร็ว อุ้ย
อุ้ย
อะไร
พี่บ่าวทำไรนี่
อุ้ยได้ยินเสียงผู้หญิง
ทำไรเดิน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 ด้วยได้ไหม
เดินได้เดินเป็นคนดีนายอ่ะ
เดินเป็นคนดีได้
คนตรงที่นะ
มันดูที่แหละเป็นคนดีน่าแหละดูที่กับทุกคนก็เป็นคนเหมือนกัน ทุกคนก็เป็นคน
ไอ้ชาทุกคนเป็นคนเหมือนกันอย่างก็ได้นี่คนหนักก้อนอย่างไอ้อย่างผมนี่คนเนอะสุราษฎร์ธานีเออแต่ว่าเธอเป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนดีน่าล่ะ
ผมพูดได้เฉย
พูดได้ได้แสดงว่าไม่ใช่คนใต้
พูดได้
ทุกคนพูดได้เม็ดแล้วจ้าเจอคนไม่ใช่คนใต้แล้วแล้วแล้วปันนี้
ๆผมฟังไม่ทัน
มันเลยบ้าปันนี้มันมันเลย
เรื่องภาษาเดียวกันอย่างนั้นนะฟังในทันที
เพราะในทันทีไม่ใช่คนใต้ต้นไม่ใช่คนใต้แล้วต้นไม่สามารถแรงตายได้ต้นโดนลูกปืนนะพันนี้โดนลูกปืนนะ
ต้นกำลังคุยกับคนคอนอยู่นะ
คนก้อนประตูมีก้อนคนก้อนมีปืนนะรู้ไหม
คนคอนมีปืนนะ
ยิงแมงพันนี้เอาไหม
โอ้ดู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 จังครับพี่
ไม่ย้ายต้นไม่ใช่คนตายต้นแรงตายได้ไง
แรงแรงได้
เล่นได้ไม่ได้
ฟังเร็ว
เอาเรียกว่าโกตองแดงมันนี้โดนนะโดนยิงพันนี้โดนเออ
โดนนะ
โดนไหน
ไม่รอเล่นกับระบบไม่ได้นะเต้น
อย่าไปอย่าไปแรงบูดอะใครมัวตัวนะไม่ใช่พวกพวกบีโดนเออ
แล้วจะค่อยมันทำให้จริง
ไหนมึงด่ามึงด่าอีกทีดิมึงด่าชื่อนั้นอีกทีดิ
ไอ้พัตเตอร์ไอ้นรก
โอ้
เฮียอะไรเกิด ยิงกู
ยิงกูไม่ยิงกูเหี้ย
พัตเตอร์
ไอ้งอก เห็นไหมไรเลย
ผมไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
กูเป็นแทน
ยินมามันตาย
พี่พัตเตอร์น่ารักครับรักที่สุดครับขอไป
ยินมามันตายโว้งมดลาวันนี้ ไอ้จ้าคำนี้เป็นคำต้องงามนะเออคำแรงคำแรงคำนี้จะกาได้รู้ไหมง่ายอ่ะคำต้องหามคำนี้คำต้องหาม
ทำไมผมไม่เห็นเป็นไรเลยครับ
ลองพูดลองพูดลองพูดอ่ะลองพูดดู
แต่พี่ลองพูดสิคำไหน
เอาแล้วไม่เอาแล้วข่าวมดได้รอบแล้ว ข่าวก็ไม่มีตั้งมีอยู่สองพันไอ้สรุปเป็นคนที่ได้เชีย
จะได้เป็นคนที่แข็งแรงผมชื่อซุปเปอร์ฮีโร่ครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่เรียกบักซุปเปอร์ได้บ่
แต่บอกคืออะไรแต่ต้องรู้มันเป็นคนดีนะ
กูกูกูจะเป็นคนใต้กูจะเป็นคน
ฮัลโหลครับพี่ครับพาวพาวรถตรงไหนครับพาวรถตรงไหนครับ พี่ครับฮัลโหลครับเขาพาวรถตรงไหนครับพาวรถตรงไหนครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพาวรถตรงไหนครับเฮ้ยกูโดนอะไรได้กูทำอะไรได้ผิดเออกูทำพันนี้กูทำอะไรได้อะไม่ใช่ครับไม่ใช่คนใต้ครับคนธรรมดาครับ
มันตายเขาอีก